สบายดี
สวัสดีครับพ่อใหญ่สัมฤทธิ์รักต่างวัย
มินตาสาวลาวรักต่างวัยค่ะมื้อนี้มากินแนวแซ่
ของแสบนะครับ
บๆพี่น้อง ผัดหมูป่า มื้อวานเราไป ซื้อหั้นเนาะ
ไปซื้อเมื่อวานนี้สามสิบกิโลที่เดินทางไปเพื่อสิ่งนี้
แม่น
<laughs> สามสิบเก้ากิโล
รอบนี้บ่ผิดหวังเลยแซ่บ
อืมครับ ฝีมือสาวมินตาครับ ตักเขาเมื่อนี้ตักพิเศษเลย พิเศษพิเศษ
มื้อนี้บ่เว้าหลายกิน <laughs>
มื้อนี้พูดน้อยๆต่อยหลายๆว่าซั่นมินตาว่า
แม่น
พูดน้อยๆต่อยเยอะๆ ต่อยมากๆ
หนังหน้าหนา
ใส่น้ำเข้าไป <coughs> หมูป่าตัวนี้ ซื้อมา หนังหนา สุดยอดนะครับถือใจครับ
อืม แซ่บเลยเนาะ แม่นบ่
เอาบ่ได้ค่ากิน <laughs>
<laughs>
เอาซื้อมารอบหนึ่ง เฮา
ขิว
ผิดหวังเพราะว่ามันขิว มันไม่กิน
แม่น
จากนั้นน้องเพิ่งไปซื้อมากินอีกเนี่ยเนาะ
แม่น จากตั้งแต่นั้นนะตอนรอบนี้แหละจั่งมาซื้อกิน
บ้านนี้มันคักเลย
แม่น
คือจากหลังจากที่เฮากิน ที่มันมีกลิ่นอ่าคิ้วๆของหมูตัวผู้เนาะ
แม่น
มันก็เลยมีความระแวง <laughs> ยังได้กระซังอดบ่ได้บัดนี้อยากกินไปคือเขา
แล้วแต่ดวงเรา
อืม
บ่ได้ใส่หยังหลายใส่แต่พริกแกงตำเครื่องเสริมใส่ สุดยอดเลย
เครื่องปรุงก็มีแต่น้ำปลา กับเกลือผงชูรส
อืม
น้ำปลาเกลือผงชูรสเท่านั้น น้ำมันหองน้ำมันหอยหยังบ่มี อืม
ข้อยสิไปตักข้าวอีกรอบอยู่เนี่ย
เฮ้ยเอาเลย
<laughs>
เอาให้อิ่ม กินเนี่ยสมอยากปากสมเครียดด้วยเมื่อนี้
อืม
เนาะ
อืม
มื้อนี้ขอบคุณลูกค้าที่เฮ็ดให้กินข้าวแซ่บ
<laughs>
อยากกินข้าวแซ่บพะย่าแล้วนี่ ตอนนี้มันบ่ายสองเลยเด้ ข้าวเช้าเที่ยงแลง
อืม
มันบ่ได้เกิกออกมาจากในห้อง ลูกค้ามาลุยงานให้ลูกค้าก่อน <laughs> มื้อเช้าได้กินแต่กาแฟเนาะกาแฟขนมปัง
อืม
อืม ร้อยห้าสิบบาทก็ได้หลายเนาะ อยู่ในในหม้อยังยั่งอีกเนาะ
เนาะ
ยังยั่งอีกนะครับ ลูกเต้าก็ได้กินน้ำอยู่
อืม
อืมมักไปยำปุดๆเนี่ย เฝ้าบ่เศร้าจักเสียหม่องแซ่บมันหม่องอยู่ยำปุดๆอันนี้สมใจเลย แบบนี้มันต้องได้จัดเดือนละเทื่อละบ่เนี่ย
อืม
<laughs>
บ่เว้าหลายมื้อกินอย่างเดียว
ต้องได้จัดเดือนละเทื่อ
มันแซ่บ
อืม พริกไทยอ่อนมาก ยำกรวบๆเลย
ไปไกลโพดเมื่อวานเนี่ย กินให้สมอยาก
แต่ว่าบ่ได้ บ่ได้คิดเสียดายเวลาเดินทางเลย
อืม โดนๆครั้งหนึ่ง
เดือนหน้าจะบ่อยากอีกหรอบ่
ถ้าถึงหนังหนาๆแบบนี้โอเคอะ เนาะ บางเจ้าหนังบาง
มันก็แล้วแต่ตัวใหญ่ตัวน้อยเนาะ
ๆแม่น
แล้วก็หนังเป็นส่วนส่วนใดของมันอีก เขาซื้อมางวดก่อนมันเป็นส่วนท้อง
อืม
ซื้อมาโลนึงบ่ล่ะ
อันนี้ส่วนหลัง ส่วนหลังๆหรือว่า ขาๆนี่แหละ อ่ะ
น่าเป็นส่วนหลังมันหนา ผัดเผ็ดหมูป่าโอ้ยสุดยอดนะ
ตำมักพริกใส่อีกเพิ่มอีกพุ่นเด้ย้านบ่เผ็ด
อืม คักเลย เข้มข้น เอาใจตั้งแต่อันพริกแกงเขาเอามาให้มันครับ บ่บ่บ่เข้มแบบนี้เด้
มันหน่อย
เพราะมันหน่อย
ตำหัวสิไคร้หัวกระเทียมหัวข่าเพิ่มอีก เข้าไปเลย
หมูบ้านนี่มันเป็น หมูมันหน่อย มันมันจะมีหน่อยกว่าหมูบ้าน
อืม
หืมลืมลืม
กินให้อิ่มกินให้สมอยาก
กินสมอยากปากสมเขียนรวด <laughs> เพิ่มเข้า ผมกินมันก่อนกินเบิดนี่เรา บ่พอเดี๋ยวไปเติมอีกคือกันล่ะ
เติมหน่อย กินเพื่อมื้อเช้า <laughs> กินเพื่อมื้อเช้าเนาะ
ข้าวเช้าเที่ยงแลง ปกติเราจะมีแต่ว่าข้าวเช้าเที่ยงแลงเนาะเราเรากินแบบนี้หลายๆมื้อแล้ว ลูกค้ามาเมื่อกี้เนี่ยอ๋อ จานสำริด อันผอมลงบ่นี่ว่าซั่นเด้โอ้ดีใจอยู่เด้เพิ่นมาทวงว่าผอมลง
ถ้าผู้ใดเฮ็ดได้มันก็ผอมอยู่ดอก
<laughs> มันก็ลง ลงห้ากิโล อืม นุ่มนุ่มนุ่ม ตื่นใจแห้ง ฟันบ่เห็นเห็นบ่กี่เจ้ามีอยู่แต่ว่าบ่บ่หลายคือเก่า
มี หน่อย แม่น
คนบ่ค่อยนิยม
มีหน่อย มันบ่มีหลาย
มีบักหอยเดือมีบักหอยปัง
บ่เคยกินเดะหมากหอยเดือน
มันเป็นหยาบๆมีบักหอยเดือมีบักหอยปังมี
บ่ อืม
ซุมประเภทหอย ซุมซุมที่มันเพิ่มขึ้นมา ซุมมะไข่ผำจั่งซี้มีมะไข่ผำมีเทา
เออ กินบ่เป็นดอกซุมนั้นน่ะข้อย
มันกินเป็นมันก็บ่บ่เป็นตากินเพราะว่า มันของอยู่แช่อยู่ในน้ำมันเป็นผักน้ำ
อืม
พืชน้ำ สารเคมีหลายโอ้ย เอาอีกแม่
อืม พอแล้ว อิ่มแล้วเว้ย เอาส่ำนี้ล่ะพอแล้ว
มินตาตักมาสองเที่ยงสู่มินตาบ่ได้เว้ย
ก็กินข้าวเร็วเดะข้อย
เขาให้เล่นบัก ยำโดน เขาจะยำโดน ยำโดน
บ่ต้องยำโดนดอกยำโดนมันบ่แซ่บ
เพิ่นว่า กินข้าวเนี่ยให้ยำยำแรกๆยำแรกแล้วค่อยกลืน
อืม
มันจั่งค่อยบ่คาคอ
อืม
คันคาคอมาแล้วมันยาก อืม
อิ่มแล้ว
พอดีครับตักมาเทื่อเดียวพอดี
ไปตักหลาย
ตักหลายสด ตักหลายพิเศษมื้อนี้
โอ้ลมแรงแรง โอ้ย
หืม
อิ่มแล้ว
เกลี้ยงตับ
อิ่มแล้วแล้วก็ลงได้บัดนี้ แม่นบ่ เพิ่นว่ากินอิ่มแล้วก็ลงได้ อืม แซ่บบ่
บ่ผิดหวัง
ฝีมือ เดือนเดือนละเทื่อ <laughs> เนาะ เดือนละเทื่อได้อยู่เดะเนาะ
ได้เดือนละเทื่อหรือ สองเดือนต่อเทื่อ
อืม
เพราะว่ามันไกล
แม่น
<coughs> ถ้ามีธุระไปทั้งนั้นก็คือจะแวะซื้อเลย
แม่น
โอ้คักเลยครับพี่น้อง
อิ่มแล้ว
เกี่ยงตับเลย
อืม
ข้าวกับผัดเผ็ดหมูป่า เฮาซื้อมาเมื่อวานเนี่ยร้อยห้าสิบบาทได้เครื่องมันพร้อมนะครับ
แม่น
ได้เครื่องมันพร้อมแล้วก็มามาเฮ็ดกินบ่ายเช้าเที่ยงแลง
แม่น
ก็บ่รู้ว่ามื้อแลง จะ
กระบะแตกบ่
ตะบะแตกหรือบ่ <laughs> มื้อวานตะบะแตกกินไปหลายรอบ
<laughs> แม่น
เอาสำหรับมื้อนี้
เอาไว้ส่ำนี้
เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเจอกัน
เจอกันคลิปหน้า
ครับอ้าวไปแล้วสวัสดีครับ
สบายดี